งั้นเราเลิกกันเถอะพี่พึก
เออ
เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ
เนาะ งั้นไปสิ
พี่คิดอย่างนี้ใช่ไหมพี่พึก
งั้นคุณก็เก็บข้าวเก็บของออกไป
ได้เก็บแน่นอน
ใส่หัวออกไป
ออกอยู่แล้วแหละ
ไป
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
ก็ที่คุยมาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็เนี่ยนะคะเอกสารที่ต้องเซ็นค่ะ
อืม
เรียบร้อยดีไหมคะ
ใช้ได้ เรียบร้อยดีมาก ยังไงอ่ะ ผมก็ต้องขอบคุณคุณนะครับคุณเลขาคนสวยของผม
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
คุณนี่นะ ทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่ง
ผู้จัดการก็ชมเกินไปเนี่ยถ้าไม่ติดว่าผู้จัดการมีเมียหนูก็คงคิดว่าผู้จัดการจีบหนูอยู่นะคะเนี่ย
มาทำเดี๋ยวแม่มัดผมสีม่วงเนาะสวยมากเลย นะคะ นี่สวยมากเลยแม่ถักเปียสวยมากเลยค่ะวันนี้ เจ็บไหมคะ นี่พี่พึกเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยเห็นมองนานแล้วนะ
จริงๆก็ ไม่มีอะไรหรอก แต่จะว่าไปก็มีนะ
เอ้า สรุปมีหรือไม่มีคะพี่พึก
มี
อะไรคะ
ตั้งแต่เธอคลอดลูกมาเนี่ย รู้สึก เธอดูโทรมลงไปเยอะเลยเนาะ
อืมพี่พึก หนูไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรอกนะวันๆก็ดูแลลูกดูแลงานบ้านจะเอาเวลาไหนไปดูแลตัวเองอะคะ
ทีมเมื่อก่อนนะสวยเช้งไอเราอะหลงหัวปักหัวปั๊ม
สวยมากเลยค่ะลูก มีหนังยางสีม่วงด้วยนะคะ
เมื่อก่อนอะ เธอดูสวยสดใสกว่านี้ตั้งเยอะ
เออพลอยช่วงนี้แกเป็นไงบ้างอะ
สบายดีจ้าแต่ดูแลลูกเหนื่อยหน่อย
อืมเพราะว่าช่วงนี้แกดูโทรมๆนะ
โทรมเหรอ
อืม
ไม่โทรมนะฉันว่า
โอ้โหขนาดนี้ไม่โทรม นี่เราว่าเธอน่าจะต้องแต่งหน้าบ้างก็ดีนะ
แต่งทำไมอย่างนี้ก็ พี่พึกเขาก็ชอบนะ
แกก็ รู้จักแต่งหน้าบ้างเนี่ยเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าหยุดสวยรู้ไหม เดี๋ยว ถ้าสามีเธอทิ้งขึ้นมาจะทำไง
no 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 จ้าพี่พึกก็รักฉันจะตายดูสิฉันงานบ้านไม่ขาดดูแลลูกอย่างดีดูแลพี่พึกก็ดีเหมือนกันนะนี่ดูฉันสิพับผ้าไม่ขาดมือเลยเนี่ย
อืม
ไงพี่พึกก็ รักฉันอยู่แล้วสิแกคิดมาก
แกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย
เอ้าก็ฉันสวยภายในอยู่แล้วไง เอ้ย
อืมอืม แกก็ ระวังไว้แล้วกัน เนี่ยเผื่อวันดีคืนดี เพื่อเขาไปเจอผู้หญิงสาวๆสวยๆทำไงเนี่ย
โอ๊ยแกคิดมากพี่พึกเขารักฉันจะตายดูสิวันก่อนนะซื้อขนมมาให้ฉันเต็มเลย มันบอกให้ฉันกินเยอะๆจะได้อ้วนๆอ้วนยังไงเขาก็รักฉันแกดูเขาพูดดิ
อืม
ฉันน่ะเขินมากเลย
แกก็ ระวังไว้เถอะ เตือนก็ไม่รู้จักฟัง
แก
งั้น
ดูฉันสวยไหมวันเนี้ย
อืม
อืม อ่ะพี่พึกอาทิตย์หน้าหนูขอกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะพอดีแม่ป่วยอ่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออแม่ป่วยเหรอเออดีกลับเมื่อไหร่อ่ะ
อาทิตย์หน้าค่ะ
เออจัดกระเป๋ายัง
อ๋อยังเลย
ไปดิลุกไปจัดได้ รีบกลับเลย
ไปอาทิตย์หน้าค่ะพี่พึก
เอาเหรอ อ๋อพี่ขอโทษ
ว่าจะเอาน้องไทม์ไปด้วยนะ
ไปเถอะ
งั้นเดี๋ยวไปจัดกระเป๋าให้ลูกก่อนนะ
ดีฝากคุณดูแลลูกด้วยแล้วกัน
โอเคค่ะ
มาเข้ามาสิครับ อืมไม่ต้องรีบเลยขนาดนั้นก็ได้ นี่เชิญนั่งเลย
แล้ว นี่ไม่มีใครอยู่บ้านเหรอคะ
ใครเหรอหึ
ก็ ภรรยาคุณไงคะ
ไม่อยู่อ่ะพอดี อย่าไปพูดถึงเลยเขาไปต่างจังหวัดแล้วก็ปล่อยเขาไป นะ เรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าไหม
เรื่องอะไรอะคะ
อะชุง ชุง
พี่เพิร์กนี่มันอะไรกันอะ
พลอย
นี่ฉันไปข้างนอกแป๊บเดียวคุณเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้านเหรอ ถ้าฉันไม่กลับมานะฉันก็ไม่รู้หรอกว่าคุณอะมันเลวฉันนะทำแต่งานบ้านดูแลลูกเนี่ยเหรอสิ่งที่คุณตอบแทนฉันอะเนี่ยเหรอพี่เพิร์ก
นี่ยังจะกล้าพูดอีกเหรอ ฮะ ฮะ คุณนั่นแหละที่ผิด ใครกันแน่
ฉันผิดอะไร
คุณผิดอะไร คุณยังกล้าถามอีกเหรอ วันๆเนี่ย คุณเอาแต่ทำงานดูแลลูก ข้าวปลากับข้าวเนี่ย คุณทำให้ผมไหม คุณก็ไม่ทำให้ วันๆนี้ผมต้องกินแต่มาม่า เฮ้อนี่เหรอ โอ้โห หน้าตาก็ไม่แต่ง หนังก็ไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อน อะไรก็มันก็ดูไม่ใช่อ่ะ คุณอย่ามาว่าผมดีกว่านะคุณนั่นแหละ โอ้
ได้ งั้นเราเลิกกันเถอะพี่พึก
เออ
เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ
เหรอ งั้นไปสิ
พี่คิดอย่างนี้ใช่ไหมพี่พึก
งั้นคุณก็เก็บข้าวเก็บของออกไป
ได้ เก็บแน่นอน
ใส่หัวออกไป
ออกอยู่แล้วแหละ
ไป
นั่นแหละนะ ตกใจแย่เลย
มันไม่แรงไปหน่อยเหรอคะพี่พึก
แล้วที่พี่พูดไม่ใช่ความจริงเหรอ
ก็ ก็จริงนะคะ
แก
ใจเย็นนะพลอย
พี่พึกมันพาผู้หญิงเข้ามาในบ้านนะ แก
นี่ นี่เรื่องจริงเหรอ
จริง ยังว่าเราอีกนะว่าเราอะโทรมเขาอายคนอื่นนะแกที่เขามีเราเป็นแฟนน่ะ
แล้วนี่เขาเอาผู้หญิงเข้ามาบ้าน แบบหน้าตาเฉยเนี่ยนะ
ไอ้แก ผู้หญิงคนนั้นเขาก็สวยด้วยแกเขาไล่เรากับไทม์ออกจากบ้านน่ะ
เฮ้ย นี่พึกหลงเมียน้อยจนไล่ลูกกับเมียออกจากบ้านจริงๆเหรอ
จริงแก
นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพึกจะเป็นคนแบบนี้นี่ผู้ชายบางคนเขาเขาก็ไม่รู้จักคิดได้เลยเนาะ ว่าผู้หญิงต้องเลี้ยงลูก อยู่บ้านก็ทำงานบ้านทุกอย่างทรมานแค่ไหน วันๆไม่เคยได้ออกไปไหนเลย
ฉันเสียสละทุกอย่างเลยนะเว้ยแก แต่พี่เพิ่งไม่เห็นคุณค่าเราเลยอะ
ทำไมพึกมันเป็นคนแบบนี้เนี่ยวันๆเราไม่เคยเห็นพึกจะพาเธอไปเที่ยวที่ไหนหรือพาลูกออกไปไหนเลยนะนี่ยังกล้าจะเอาเมียน้อยเข้าบ้านอีกเหรอ สู้ๆนะพลอย
ฉันสงสารลูกอะ
แล้วนี่ แกจะเอาไงต่ออ่ะ
ฉันคงกลับต่างจังหวัดไปอยู่กับแม่แล้วก็หางานทำเลี้ยงลูกไปอะแก ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าฉันสงสารลูกอะแก
พึกนะพึกไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะ
แกฉันสงสารสงสารลูกอะ
พลอย เห็นแก่ฉันเถอะนะ ฉันแค่ต้องการอยากให้ ลูกของฉันมีพ่ออะ
นี่แกจะทำอะไรเนี่ย
พลอย พลอย ฉันขอร้องเธอนะพลอย
บิวตี้